เรดาร์ฝนล่าสุดกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 เรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณเขตหนองแขมบางบอนจอมทอง ธนบุรีบางคอแหลมลาดพร้าวบางเขน คลองสามวาคันนายาวมีนบุรี หนองจอกบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงคราม ราชบุรีนครปฐมสุพรรรนบุรี พระนครศรีอยุธยานนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการนครนายก ฉะเชิงเทราชลบุรี กลุ่มฝนเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเข้าปกคลุมเขตทวีวัฒนาหนองแขม บางบอนบางขุนเทียนบางแค สายไหมคลองสามวามีนบุรี หนองจอกกรุงเทพมหานคร และจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรี คาดว่าปกคลุมมากกว่า 1 ชั่วโมง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ